โต้งบอนไซวิถีคนบ้านักล่าตอไม้ วันนี้จะมานำเสนอ วิธีการทาบกิ่งนะครับ เทคนิคนะครับ วิธีการทาบใน ต้นไม้ที่ตอไม้ที่ตำแหน่งกิ่งเขาไม่แตกตาแตกใบนะครับ ผมก็ใช้วิธีการทาบเอานะครับ เนี่ยครับ ก็ยึดจากกิ่งแถวรากแถวโคนนะครับ แล้วก็มาผ่าแล้วก็ เนี่ยครับทาบขึ้นมานะครับ มาดูต้นพลัมหน้าต้นนี้นะครับ เนี่ยครับ กิ่ง1กิ่ง2กิ่ง3กิ่ง4นะครับกิ่งต่อไปนั้นกิ่งหลังนะครับ แต่ทีนี้กิ่ง2มันไม่มีตาเขาไม่แตกนะครับ ผมนำไปทาบจากต้นอื่นมานะครับ กิ่ง4ก็เหมือนกันนะครับ กิ่งนี้ผมก็ไปทาบมานะครับ ก็ไม้ที่ไม่แตกตาแล้วก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ก็จะสร้างจบประมาณ10 เซนนะครับต้นนี้นะครับ แล้วก็มาดูกระทุ่มต้นนี้นะครับ ก็คือไม้ที่ ตาเขาไม่แตกตามตำแหน่งที่เราจะเล่นนะครับ ก็ให้เราทำวิธีนี้เทคนิคนี้ได้นะครับ ก็ดึงจากกิ่งอื่นนะครับ มาทาบไว้นะครับ ยังไงก็ฝาก เป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็เทคนิคนี้ก็นำไปทำได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ